ฝ่าฝืนนะถ้า
ครับบ้วนบ้วนแค่ปากไม่ต้องอาบน้ำนะครับ
ไม่มีเจตนาเราก็จะว่ากล่าวตักเตือนแล้วให้กลับเข้าหมู่บ้าน
ครับ
แต่ถ้าเจตนาฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังก็ดำเนินคดี
เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อเลยนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จุดตรวจหน้าสภ.ตูม อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษได้สั่งการให้พันตำรวจโทสุวรรณโชติพันศรีสารวัตรสภ.ตูม จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสนธิกำลังกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้านและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตั้งด่านตรวจเข้มเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามคำสั่งจังหวัดศรีสะเกษ ควบคุมพื้นที่และปิดสถานที่เสี่ยงในพื้นที่อำเภอศรีรัตนะตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบสี่ โดยให้ปิดตลาดนัดตลาดคลองถมตลาดถนนคนเดินในพื้นที่ตำบลตูมเนื่องจากมีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมและผู้ติดเชื้อรายวันหลายราย ห้ามจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามจัดกิจกรรมสังสรรค์งานเลี้ยง งานรื่นเริงโดยเด็ดขาดในเจ็ดหมู่บ้านของตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะจ.ศรีสะเกษประกอบด้วยบ้านตูมหมู่หนึ่งบ้านตูมพัฒนาหมู่สองบ้านศรีพเนาหมู่สามบ้านหนองกันจงหมู่สี่บ้านตูมกระแซงราชหมู่เก้าบ้านศรีพเนาใต้ หมู่สิบเอ็ดและบ้านศรีพเนาตะวันออกหมู่สิบสองสำหรับข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษระบุว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้จำนวน สิบสอง รายสะสม สามร้อยเจ็ดสิบสาม รายเสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง รายเสียชีวิตสะสม สาม รายรักษาหายเพิ่มวันนี้ หก รายรักษาหายสะสม สองร้อยสามสิบเก้า รายรักษาอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายโดยอำเภอศรีรัตนะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ จำนวน หก รายรวมเป็น เจ็ดสิบแปด รายเป็นอำเภอที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษรองลงมาคืออำเภอกันทรารมย์ หกสิบ ราย ศรีสะเกษ สี่สิบสอง ราย และอำเภอกันทรลักษณ์ สามสิบสี่ ราย พลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าหากมีชาวบ้านฝ่าฝืนออกไปจากหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตหากไม่มีเจตนาตนก็จะให้ว่ากล่าวตักเตือนแล้วกลับเข้าไปในบ้านของตนเอง แต่ถ้าหากว่ามีเจตนาฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ถ้ามีใบอนุญาตจากผู้นำหมู่บ้านให้ออกจากหมู่บ้านได้ก็จะอนุญาตให้เพื่อทำภาร
ถึงแม้จะอากาศร่มนะครับแต่ว่าชุดที่ใส่มันร้อนจริงๆนะครับ
เนื่องจากว่า จุดที่
นะฮะ
มีการให้ตั้งด่านเนี่ย
ผมอ่านชื่อหลายรอบแล้วนะครับ
มันไม่มีการปฏิบัติที่จริงจัง
ที่มาลงทะเบียนไว้แล้วหายนะครับ
ผมก็ได้เสริมกำลังตำรวจให้อีก
ไม่มานะครับก็ขอให้พวกเรานะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคุณหมอไม่สามารถที่จะใส่ชุดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นได้นะครับชุดนี้มันร้อนนะครับมันจะเป็นลมนะครับ
เป็นจุดละสองนายแล้วก็ รวมกับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย ผู้นำหมู่บ้านที่อยู่ในจุดตรวจ ร่วมกัน แล้วก็ให้ปรับ
นะครับ
รูปแบบการตั้งจุดตรวจใหม่
หมายถึง
เพื่อให้สามารถตรวจค้นคนรถ
ครับนางสาวไหม นางสาวลำไมนาคีนะครับไม่ทราบ
ที่ผ่านเข้าออกได้ครับ
อ๋อ
ว่าไปบ้วนปากถึงไหนแล้วนะครับตามมาด้วยนะครับ
ถ้าครับหากหากชาวบ้านฝ่าฝืนอย่าออกจากหมู่บ้านนี้จะมีมีได้สั่งการยังไงบ้างครับ
คือในส่วนการฝ่าฝืนนะถ้า
ครับ ครับบ้วนบ้วนแค่ปากไม่ต้องอาบน้ำนะครับ
ไม่มีเจตนาเราก็จะว่ากล่าวตักเตือนแล้วให้กลับเข้าหมู่บ้าน
นะครับ
แต่ถ้าเจตนาฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังก็ดำเนินคดี
เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะอ่านชื่อเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ
ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
หมายหมายถึงว่าห้ามออกจากหมู่บ้านนี้เลยใช่ไหมฮะ
เอาหมู่สิบเอ็ดยกมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งเจ็ดหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
หมู่สิบเอ็ดเยอะ เอาลังหมู่สิบเอ็ดไปเรียกนะ
ก็มันก็จะมีมีถ้ามีใบใบอนุญาตให้ออกจากหมู่บ้านจากผู้นำหมู่บ้าน
หมู่สิบสองยกมือครับ หมู่สิบสอง
เราก็จะอนุญาตให้ออกไป นะครับ